ดวงตะเวนส่องแสง แยงตาอายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แรง จักว่างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดไอ้งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้แน่ เด้อคำแพง อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลง
ก็สวัสดีครับ <coughs> ก็ห่างหายการทำคลิปสอนไปนานนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผม เครื่องที่เอาไว้ใช้อัดพังไปแล้วครับ ก็ เพิ่ง ซื้อมาใหม่นะครับ ภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงก็ให้เพื่อนๆรบกวนคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนเพลงงัดถั่งงัดนะครับ ของ น้องเต้ย อธิบดินทร์นะครับ เพลงนี้นะครับก็อยู่ในคีย์ E minor นะครับ เข้ามา intro ตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นเสียง <coughs> เสียง เมาส์ออร์แกนนะครับ เสียงคีย์บอร์ดนะครับ ผมก็จะเอามาเล่นในกีตาร์นะครับ ก็เริ่มจากเป็นลายอย่างนี้นะครับ นะครับก็อยู่ในคีย์ E minor ตรงนี้นะครับ เริ่มจาก ผมจะใช้นิ้วกลางครับ สายที่3ครับ มือซ้ายสายที่3ครับ ช่องที่9ครับ นะครับ ผมจะเล่นทางนิ้วนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเล่นตรงนี้ก็ได้ นะครับ เริ่มจาก สายที่3ช่องที่9ไป7ครับ9 7 9 12นะครับ นิ้วก้อยนะครับจะถางนะครับ อย่างนี้นะครับ จะเล่นแบบนี้2ครั้งครับ1 2นะครับ ครั้งที่3ก็จะเล่น นะครับ ก็คือ จะลงไปเลยนะครับก็คือเล่นที่สายที่3นิ้วชี้สายที่3นิ้ว7 9แล้วก็ลงมาเล่นสาย2เลยนะครับ ช่องที่8 8 10 12นะครับ12 10 8แล้วก็ขึ้นมาเล่น ขึ้นมาเล่นสาย3นะครับ สาย3นิ้วกลาง สาย3ช่องที่9ไป12ครับนิ้วชี้จะแยกนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆนะครับ ครับอันนี้ก็คือจบชุดที่1นะครับแล้วก็เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น2รอบครับ ก็จะยากตรงที่เราทางนิ้วนี่แหละครับ นิ้วก้อยกับนิ้วกลางนะครับ ก็ฝึกช้าๆไปนะครับ ครั้งที่3ครับ วิธีเราทางนิ้วให้เล่นง่ายๆก็ พยายามใช้ หัวแม่มือนะครับ วางที่ตรงกลางตรงนี้นะครับกลาง fingerboard ครับเราไม่ต้องเลื่อนขึ้นครับให้ลงให้ต่ำสุดครับจะได้ทางนิ้วง่ายครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเสียง ช่วง ร้องเพลงนะครับช่วงร้องก็จะมี ก็จะเล่น ตรง2คอร์ด2สายตรงนี้นะครับคอร์ด E minor ครับแล้วก็เล่น ขยับมาช่องที่11แล้วก็สไลด์11ไป12 ครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีช่วง จะเป็น แบบนี้นะครับ นะครับก็เริ่มจาก สายที่1นะครับช่องที่ บล็อก E minor นะครับตรงนี้นะครับสายที่1ช่องที่7นะครับนิ้วชี้ครับแล้วก็เล่นสายเปล่า สายที่2นะครับ ก็จะเป็น แล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่1อีกครับ แล้วก็มาเล่นสายที่1อีก เราขึ้นมาเล่น ตรงนี้นะครับสาย2ช่องที่9กับ10นิ้วนางกับนิ้วก้อย แล้วก็ลงมาเล่นสาย1ช่อง7ต่อจากจังหวะนี้ก็จะเล่น ก็คือ สายที่1ช่องที่8 8 7 10แล้วก็8 10 7อย่างนี้นะครับ จะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็น เพิ่มความเร็วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเล่นประมาณ3รอบนะครับช่วงนี้ จบที่ สายที่1นะครับช่องที่7แล้วก็เล่นรัวปิก ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเข้ามาสู่ ต่อจากจังหวะนี้ก็จะเข้ามาโซโล่นะครับโซโล่ท่อนกลางนะครับก็ ผมจะเล่นมาที่บล็อก โซโล่ท่อนกลางผมจะเข้ามาเล่นบล็อก E minor pentatonic ตรงนี้นะครับ ช่องที่12ก็เริ่มจาก ครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเริ่มจาก นิ้วชี้นะครับ สังเกต นิ้วชี้ผมจะเล่นบล็อกทั้ง3สายไปเลยนะครับ เริ่มจากสายที่2ครับ แล้วก็ข้ามมาเล่น สายที่4ช่องที่14อย่างนี้ นิ้วนางนะครับ ตรงนี้ ก็คือสาย3ช่องที่12ไป14 pull off hammer on ครับ ลงมาเล่นสาย2ช่องที่12เอาใหม่นะครับ ตรงนี้จะเล่น3ครั้งครับเราก็นับ1 2 3ครั้งที่4ก็จะเล่น 2 1ครั้งที่4นะครับก็จะลงมา ตรงนี้ครับ ก็คือ สายที่2นิ้วนางสาย2นะครับช่องที่14 pull off นะครับเอา ดีดแล้วก็เกี่ยวออก มาเล่นสาย2ช่องที่12ตรงนี้นะครับเราทาบนิ้ว สายที่1ช่องที่2แล้วก็ อย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็คือสาย2นิ้วก้อยนะครับสาย2ครับช่องที่15ครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ สาย2ช่องที่14แล้วก็12ลงมาเล่นสาย1ช่องที่12อย่างนี้ ต่อจากจังหวะนี้ก็จะเล่น ก็คือนิ้วก้อยสายที่2ครับช่องที่15 1แล้วก็มาเล่นสาย1นะครับช่องที่12แล้วก็ขึ้นมาเล่นสาย2ช่องที่2ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ ก็เล่นกิ้งนิ้วตรงนี้นะครับทาบไปเลยครับ เอาใหม่นะครับ 2 3นะครับต่อจากจังหวะนี้เราก็จะเล่นขึ้นไปอีก นะครับเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ต่อจากจังหวะนี้ก็จะเล่น นะครับจะเล่นแบบนี้2ครั้งนะครับก็เริ่มจาก สาย2นะครับช่องที่14ไป15นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ทางนิ้วนะครับนิ้วนางกับนิ้วก้อยหรือว่านิ้วกลางกับนิ้วนางก็ได้นะครับ แล้วก็มาย้ำอีก14 15อีก ตรงนี้ก็ สาย1ช่องที่12ไป14 12ขึ้นมาเล่นสาย2ขึ้นมาเล่นสาย2ช่องที่15 14 12ตรงนี้ครับ แล้วก็เล่นอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่3เราก็จะเล่น ตรงนี้ก็คือ จะเปลี่ยนนิ้วนะครับใช้ นิ้วกลางครับ สายที่2ช่องที่12กับนิ้วก้อยครับช่องที่15เล่นแล้วก็เกี่ยวอย่างนี้นะครับ ดีดครั้งหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้ก็คือ นิ้วชี้ครับสายที่12แล้วก็มากลางนิ้วที่สายที่2ช่องที่10นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ นี่ก็จะยากนิดนึงนะครับก็ฝึกช้าๆก่อนครับ จะเล่นแบบนี้2ครั้งครับ ครั้งที่3จะขึ้นมาเล่นสายที่3นะครับช่องที่12นะครับ ต่อจากสายที่3นะครับช่วงที่12ตรงนี้ก็จะเล่น ลูกจบนะครับก็แยกฝึกตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้ามมาเล่นแล้วก็มาเล่นสาย4ครับ ต่อจากสายที่3ตรงนี้นะครับแล้วก็ สาย4ช่องที่14แล้วก็ข้ามมาเล่นสายที่2 hammer on นะครับสายที่2นิ้วชี้สายที่2ช่องที่2ไป15 2ครั้ง แล้วก็ขึ้นมาเล่น hammer on อีกครับสาย3ช่องที่12ไป14อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงมาเล่นสายที่2อย่างนี้นะผมจะเล่นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวบอกไปอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงๆนะครับ สองครั้งแล้วก็ขึ้นมาเล่น แล้วก็ลงมาเล่น ครั้งสุดท้ายเราจะเล่นลงไปจบเลยครับตั้งแต่สาย2ตั้งแต่สาย3 2กับ จบที่สายที่1ช่องที่12แล้วก็ฝึกช้าๆตรงชุดนี้ก็ได้ครับ นะครับ ก็ตรงนี้เราก็แยกฝึกก็ได้นะครับ ช่วงแรกเราก็ฝึกตรงนี้ก่อนก็ได้ ขึ้นมาตรงโซโล่ตอนแรกครับ ตรงนี้จะเล่น3ครั้งนะครับก็ฝึก2 3นะครับ 1 2 3ครั้งที่4ก็จะเล่นลงไปเลย ครั้งที่3นะครับก็ เราก็ฝึกเฉพาะตรงนี้ครับ เล่นฝึกการกิ้งนิ้วนะครับ ดีดแล้วก็เกี่ยวนะครับผมจะถนัดดีดครั้งหนึ่งแล้วก็ นะครับอย่างนี้ครับ ก็ฝึกเฉพาะตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับ ก็ขึ้นมาเล่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อจากจังหวะนี้เราก็ มาเล่นที่สาย2ช่องที่14 15 ก็แยกฝึกชุดนี้ครับ สองรอบนะครับ นะครับ ครั้งที่สามก็จะเล่น เราก็แยกฝึกเฉพาะตรงนี้ คล่องแล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับ นะครับ ต่อจากจังหวะนี้ก็จะเล่น ก็แยกฝึกนะครับ คล่องแล้วก็ลองเอามารวมกันนะครับ ครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับผมเล่นก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆฝึกนะครับฝึกช้าๆก่อนนะครับก็ค่อย เก็บทีละชุดทีละชุด ที่ผมบอกไปนะครับที่ เล่นเป็นชุดเป็นชุดไปนะ นะครับก็เดี๋ยวก็จะได้เองนะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ให้นิ้วเราจำช่องก่อนนะครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ